นครศรีธรรมราชเจอกับกังลังส่วนเจ้าสนามนางพญาเดือพันหกพันบาท ตัวนี้ตัวนครเดินทางมาไกลครับ
อยู่ฝั่งแดงนะครับฝั่งแดงนะ
ตัวทีเด็ดก็นครศรีธรรมราชเลยครับ มาเจอกับทีเด็ดก็ลังส่วนครับ
นาลองคือ
เอาละครับกังใหม่ที่เราไม่เคยเห็นกันนะ
ฮะ อะไรนะ
ดูนะครับว่า นะครับมาวัดนาพญานะครับ อยู่ฝั่งน้ำเงินนะ ชอบต้นเหลืองนะครับอยู่ฝั่งแดงหรือเปล่า นะ เอาละครับตอนนี้ก็ถือว่า ตัวไหน ตัวไหนเก่งนะลุง ฮะพี่หลวงตัวไหนเก่ง อ๋อ
สีแดงเก่งสีแดงเก่ง
นะว่าเก่งทั้งคู่นะเสียรู้ข่าวว่างั้น วัดว่าเก่งกันคนนี้เลยพันหกพันบาทนะ หกพันบาท ต้องมีของดีแน่นอนนะ ต้องมีของดีแน่นอน แต่ว่าใครจะดีกว่าแค่นั้นนะ
แต่มันก็ในคลิปมันครบไปแค่เท่านี้
กังมันใหญ่กงใส่กังมันเมื่อกี้ได้ปะ
หืม
ว่ากังมันใหญ่กงเนี่ยมัน รองรองว่าได้รองรองว่าได้พระหมา
อ้าวกรรมการไปไหนแล้ว ตอนนี้กังร้อนแล้วนะครับกังร้อนแล้ว
สาม
สามเหรอ พันสามเหรอ
เออ
พันสามเหรอ
งัวสามสาม
คู่ต่อไปนะครับพี่เอกกับมาวินบางสะพานนะครับ
เก่งเลย
แล้วก็ต้อมสีชันกับ ขุนดอนวาดนะโปรโมเตอร์วันนี้นะ เอาถ้า เอฟ ซี พร้อมเชิญเลยครับ ไม่มีแล้วนะครับเชิญเชิญ เอามาพร้อมประจำที่ นักกีฬาประจำที่
ให้แม่ซี่ลองมาหรอบาวัดอ่ะ มันกังอ่ะ ใช่ไหม เป็นเราเราก็เล่นหนาไปย่าอีก แพ้
ไปแล้วครับตอนนี้รอจังหวะเข้าประจำที่ก่อน
โอ้ถ้าเป็นคนขับนานเลยไหม
หืม
ถ้าเป็นคนขับนานเลยไหม
บาวัดครับไปอยู่นะ
เอาละครับ เอาละครับ
อ๋อไปของครับแบบ
หลายลูกเริ่มแข่งขันกัน บอกพันบอกพันมานี่ก่อนเดี๋ยวนี้ตีได้ตีได้ บอกคน บอกคนราคาตีได้เลยที่เดี๋ยวตรวจสอบไปที่บ้านสักตุลา
ตีสามตีสามว่าตีสามว่า
ไปแล้วนะครับตอนนี้ เอาเลยครับดูนะครับของใครของใครของใครเอาละครับลีลาไม่ต้องห่วงคู่นี้ไม่ต้องห่วงดูครับลีลาแต่ละตัวนี่โอ้โหมาไปไปแล้วเบียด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 
เออเออเร็ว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 
ไป ไป ไป
เร็ว
ไป
เร็ว
ไปไป
เร็ว เร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลยครับ
เร็ว เร็ว เร็ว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 เข้ามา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 เร็วเข้ามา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 เร็ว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 
ไป ไปเอา เอาเลย
บ้านลูกใครบ้านลูกใคร
เอาละครับขา